สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่จะเข้ามารักคุณแบบไร้เงื่อนไข รักทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาเป็นใคร เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่เขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเขาก็จะรักทุกอย่างที่เป็นคุณ เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณ หรือตัวคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ คนที่เขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข และรักทุกอย่างที่เป็นคุณ เป็นตัวของตัวคุณเอง รักคุณ เขาเป็นใคร เป็นใคร หลงในมือซาตาน เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก ความหลง หลงเสน่ห์คุณ แล้วเขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก ซาตาน หลงไหลคลั่งไคล้ เฝ้ามอง เฝ้ามองคุณ เขาเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักทุกอย่างที่เป็นคุณ แล้วเขาหลงรักคุณ เฝ้ามองคุณ บางคนบางท่านคุณไม่รู้ว่าเขารัก เขาเฝ้ามอง คุณกับเขารู้จักกัน เขารู้จักคุณ คุณรู้จักเขา เขาเฝ้ามองคุณ หรือบางคนบางท่าน คุณไม่รู้ เพราะเขามองคุณอยู่ข้างหลัง เฝ้ามองคุณว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเป็นคู่บุญ เป็นคู่บุญ คู่สร้าง คู่สม คู่ที่เหมาะสม มีอะไรที่คล้ายๆกัน ชอบทำบุญเหมือนกัน ทำบุญร่วมกันที่จะเป็นคู่ มันเขาเป็นคู่ของคุณ เขารักคุณ รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข และรักทุกอย่างที่เป็นคุณ เราต้องการที่จะเป็นคู่มุ่งหวังตั้งใจ เหมือนให้คุณเป็นคู่ว่าอยู่ด้วยกันกับคุณแล้วชีวิตจะมีความสุขเจริญรุ่งเรือง เขาต้องการจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ มีคุณเป็นคู่ การแต่งงาน การอยู่ร่วมกัน เป็นคู่กัน แล้วเขารักทุกอย่างที่เป็นคุณ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาว่าคุณกับเขาจะได้ต้องได้เป็นคู่กัน แล้วก็เป็นคู่ที่ดี ส่อง อันนี้ก็เฝ้ามอง แล้วก็ส่อง ตามส่องตามมองคุณอยู่ทางโทรศัพท์ ว่าคุณเป็นอย่างไร คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ คุณโพสต์อะไรลงทางโทรศัพท์บ้าง เป็นอย่างไรนะ เขามองส่อง พลังงานของคนที่คุณบางคนบางท่านไม่รู้ว่าเขาแอบมอง แล้วคุณรู้ นะส่วนมากจะไม่รู้เพราะเขาเฝ้ามองอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ส่องมองทางโทรศัพท์ แล้วเขาว่าคุณต้องเป็นคู่ของเขา มีกันในวันที่ลำบาก มีกันในวันที่ลำบาก ดูคุณจะเป็นกำลังใจให้เขา แล้วเหมือนเขาว่าเขาบอกว่าคุณจะทนได้กับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะอยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ก็จะมีคุณอยู่เคียงข้าง แม้เวลาลำบาก ไม่ว่าจะทุกข์ยากเพียงใด ก็จะมีคุณอยู่เคียงข้าง หมายความว่าคุณอยู่เคียงข้างเขาได้ เพราะตัวของตัวคุณเอง คุณเป็นคนจิตใจดี อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอบอุ่น คุณจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข ก็มีกัน ไม่ว่าจะลำบาก ก็มีคุณ เขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักทุกอย่างที่เป็นคุณ เหมือนว่าเขาว่าจะไม่ เหมือนจะทุกข์จะสุขจะลำบากจะดีจะร้าย ก็จะมีกันและกัน เมื่อเวลาลำบากจะอยู่เคียงข้างกัน เป็นคู่ที่ดี แต่เป็นพลังงานเขาแอบมอง แอบส่อง แอบรัก แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น รอสาย รอคอย รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม รอเวลาที่จะได้พบเจอคุณ รอเวลาที่จะบอก จะพูด จะบอกคุณ เพราะเขามีแต่พลังงานแอบ มอง แอบส่อง แอบดู นับเวลารอ ทำอย่างไร คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลกัน ห่างกัน อยู่ไกลกัน หรือแตกต่างกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ คำว่าคนอื่นบอกว่าคุณกับเขาไม่เหมาะสมกัน เป็นคู่กันไม่ได้ แต่คุณกับเขาก็อยู่ด้วยกันได้ ด้วยความแตกต่าง มีอุปสรรคปัญหาก็แก้ไขไปด้วยกันได้ เป็นคู่ที่ดีได้ รอที่จะได้พบเจอ นับเวลารอที่จะพูดคุยจะมาหา เขาหลงเสน่ห์คุณ เริ่ม แล้วก็จบ แล้วก็เริ่ม เริ่มต้นใหม่ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ เป็นพลังงานของคนที่คุณเคยรู้จัก หรือเป็นคนที่คุณเคยคบ เคยรัก แต่เขาเฝ้ามองคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาว่าคุณรู้ใจเขา คุณดีพร้อมทุกอย่างเหมาะกับเขา เพราะว่า มีกันในวันที่ลำบาก มีคุณอยู่เคียงข้าง หรือเป็นพลังงานของรัก ความรักที่เพิ่งเริ่มต้นคบ เริ่มต้นรัก ก็รู้สึกผูกพัน เคยรู้จักกันมาก่อน เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน มีอะไรที่คล้ายกัน ชอบเหมือนกัน แล้วเขาเคยผิดหวังกับความรัก แล้วเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ นับเวลารอ อันนี้เป็นพลังงานทั้งคนใหม่และคนเก่า คนที่รอคอย เฝ้ามอง หรือคนที่แอบมองคุณ คุณไม่รู้ เขารอเวลาที่จะบอกคุณ แล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรอยู่ เฝ้ามองคุณอยู่ ไพ่ก็บอกย้ำซ้ำ รักเธอที่เป็นเธอ เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเอง เขาว่าคุณ เขามองคุณ เขารู้สึกดีๆ มีอะไรที่คล้ายๆกัน เขาว่าถ้าไม่คล้ายกัน เขาก็ปรับตัวเข้าหาคุณได้ เป็นตัวของตัวคุณเอง เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ ดูมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้คุณ แล้วเฝ้ามองคุณ ส่องคุณทางโทรศัพท์ อยู่ไกล อยู่ไกลก็เหมือนขอให้เห็นหน้าคุณทางโทรศัพท์ เขาก็มีความสุข จะปรับตัวเข้าหาคุณ เหมือนในหัวข้อ เขา ที่จะเข้ามารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วเขาก็จะรัก ในความเป็นคุณ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข และรักทุกอย่างที่เป็นคุณ ทุกอย่างที่เป็นคุณ ถึงแม้แตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ อยากเริ่มต้น สร้างครอบครัวไปกับคุณ แล้วอย่างไรสรุป เขารักคุณ ยื้อ แล้วก็ยังอยู่ในความเศร้าๆ เสียใจ ต้องยื้อ ต้องไกล ต้องห่าง คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป มีกันในวันที่ลำบาก แต่ก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะ เขาก็ยังมีคุณ คุณก็มีเขา ไม่ว่าลำบากก็เป็นกำลังใจให้คุณ ไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้อยู่เคียงข้างก็เป็นกำลังใจให้ เขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักที่เป็นตัวของตัวคุณเอง นับเวลา เวลาที่จะได้พบเจอ รอสาย รอเวลาที่จะได้พูดคุย นับเวลารอที่จะได้มาหา รอ เพราะไกล เพราะห่าง ยื้อ คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป ต้องไกล ต้องห่าง แต่ก็รออยู่ ไม่ว่าคนไป คนยื้อ ก็นับเวลารอ เริ่มต้นใหม่ เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ ใต้สำรับ คนเก่า อันนี้ก็ย้ำซ้ำ คนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนที่คุณเคยรู้จัก ที่ผ่านมา แล้วเขาเคยเหมือนเคยผูกพัน เคยเรียนรู้นิสัยใจคอคุณ ว่าคุณ เขารักคุณจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเขาก็รักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ จะปรับตัวเข้าหาคุณ พลังงานของคนที่คุณเคยรู้จัก เป็นเพื่อนที่เคยรู้จักทำงานเรียนด้วยกัน เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตอนนี้ หรือคุณไม่รู้ ว่าเขาเฝ้ามอง ไพ่ก็ย้ำซ้ำเพราะนี่ความคนเก่า แล้วก็เป็นได้ทั้งคนใหม่ เขาอยากเริ่มต้น สร้างครอบครัวชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ เพิ่งเริ่มต้นคบ เริ่มต้นรัก จบ แล้วเริ่มใหม่ คู่กันกับไพ่คู่ เริ่มต้นสร้างครอบครัว ถึงแตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ พลังงานของการรอสาย รอเวลาที่จะพูดจะบอก กำลังปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วเขาย้ำซ้ำเขาหลงคุณ เข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข หลงไหล หลงรัก หลงเสน่ห์ แล้วเขา จะทำอย่างไร คิดอย่างไร ความรักนี้เขาจะทำอย่างไร คำแนะนำ กำลังคิดหาทางออกว่าจะทำอย่างไร แล้วเขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักคุณจะเป็นคุณกำลังคิด เหมือนเนี่ย อันนี้กำลังรอเวลาที่ถูกต้อง รอสาย รอเวลาที่จะพูด หาคำแนะนำ คำตอบ หาเหตุผล ปรึกษา ผู้รู้ หรือเขาคิดคำนวณด้วยตัวเขาเอง ว่าจะคิดอย่างไร จะทำอย่างไร จะพูดอย่างไรกับคุณ กำลังใช้ความคิด คำแนะนำ ที่พึ่งที่ปรึกษา ตอนนี้เขากำลังคิด เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เพราะเขามองคุณว่าเป็นอย่างไร ทำอย่างไร ควรจะทำอย่างไร ตอนนี้คุณ เป็นอย่างไรอ่ะ เขาส่องมอง แอบมอง ดูความเคลื่อนไหวของคุณ ว่าคุณคิดอย่างไร ทำอะไรอยู่ ว่าคุณเป็นคู่ของเขา เรามาดูว่า ณ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขา การงาน การเงิน ชีวิตเขาคิดอย่างไร เขาเป็นอย่างไรอยู่ ทำอะไร คนที่เขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักที่เป็นตัวของตัวคุณเอง พลังงานของคนเก่าและคนใหม่ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก มาเริ่มต้นคบกับคุณใหม่ เป็นคนใหม่ไปเลย นี่ใหม่ เขาเป็นอย่างไรตอนนี้ คิดอย่างไรอยู่ จะทำอย่างไร พระกฤษณะ อันนี้ดูเขาก็นิ่ง มองโลกในแง่ดี อยู่แบบเรียบง่าย สมถะเรียบง่าย เขาเป็นคนที่รักสงบ มองโลกในแง่ดี รักสงบ มีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัว ชอบคนพูดเพราะพูดดี เหมือนสุภาพนุ่มนวล ไม่ชอบการทำร้ายกันด้วยคำพูด เขารักอยู่ในใจ รักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ตอนนี้ที่มีความรับผิดชอบมากมาย ทำให้วุ่นวาย แข่งขัน ไก่ทองปราบชาละวัน แย่งชิงแข่งขันต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วเขาเอาชนะใจคุณ แล้วเขาเป็นความรักอะ แล้วเขานิ่ง แล้วต้องต่อสู้แข่งขัน เอาชนะอุปสรรคปัญหาในชีวิตว่าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะเขาย้ำซ้ำรักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบหลายอย่างต่อสู้เพื่อให้ได้สำเร็จสมหวัง เป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นคนรอบข้างพึ่งพาอาศัยได้ ช่างพูดช่างเจรจา อยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัวแข่งขัน พระแม่อุมา กล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าลุย กล้าเสี่ยง ไม่ยอมแพ้ เหมือนคนรอบข้างหรือเหมือนในสังคมที่เขาอยู่ เป็นคนที่เก่งแกร่ง กล้าหาญ นักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆ ก้าวไปสู่ความทันสมัย เข้าใจของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เข้าใจ เก่งแกร่ง ชอบเรียนรู้ ค้นคว้าเรียนรู้ มุ่งมั่น ไม่กลัว แล้วเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา พระแม่คงคา เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้อะ ย้ำซ้ำใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้เสียสละ ผู้ให้ ดูมีความสุขความร่มเย็นร่มรื่นในความเป็นอยู่ชีวิตเขาสุขสงบร่มเย็นย้ำซ้ำสมถะเรียบง่าย พญายมราช การพลัดพรากสูญเสียผิดหวังเริ่มต้นใหม่เหมือนเขาจบอุปสรรคปัญหาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือผิดหวังเสียใจทุกอย่างจะจบ เริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆมีความคิดวางแผนชีวิตโชคชะตาดีๆจะหมุนเวียนมาแล้ว พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยความดีของเขายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งช่วยเหลือบุญกุศลส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองถึงแม้เขาเนี่ยกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาอยู่ หรืออุปสรรคปัญหาเรื่องเงินต้องต่อสู้แข่งขันแย่งชิงหรือต่อสู้เพื่อให้ได้เหมือนดีขึ้นกว่าเดิมการเงิน ยิ่งช่วยเหลือยิ่งให้ยิ่งได้ สำเร็จสมหวัง เทพธิดาแมงป่อง เหนื่อยยากลำบากกันหลายๆเรื่องกว่าจะสำเร็จสมหวัง วิตกกังวลกับความรักทุกข์แล้วเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนแล้วไม่ผิดหวังกับคุณก็เคยผิดหวังกับความรักแล้วเขามีความเชื่อมั่นว่าความรักต้องมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า เขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ แล้วเขาเคยผิดหวังมาก่อนแล้วเขา บางคนบางท่านเขาเหมือน มีความสุขที่จะอยู่กับ ญาติพี่น้องลูกหลานบริวารพ่อแม่ที่จะมีความรักดูเหน็ดเหนื่อยดูทุกข์เสียใจผิดหวังกับความรัก ทำร้ายจิตใจ เขาอ้อนวอนร้องขอหรือปรารถนาให้ความสำเร็จสมหวัง ในชีวิตไม่ความรักก็เรื่องอื่นๆพญาราชสีห์ เขาไม่ยอมแพ้และเขาจะสำเร็จสมหวังเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไม่ว่าเขาจะเรียกร้องอ้อนวอนปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จสมหวังเขาพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานะพยายาม อดทนต่อปัญหา แล้วพร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาพร้อมที่จะหาข้อถูกต้องมาโต้แย้งแล้วเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา มุ่งมั่นกล้าแกร่ง กล้าลุยกล้าเสี่ยงแล้วก็จะสมหวังในสิ่งที่เขาหวังเขาปรารถนาไว้พยายามซ้ำไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาบุญกุศลความดีของเขาช่วยเขาออกจากอุปสรรคปัญหา หรือตอนนี้เขากำลังคิดวิตกกังวลเรื่องความรัก เพราะความรัก ยังทุกข์ต้องแข่งขันความรักที่อยู่ในใจนิ่งคิด แล้วอย่างไรแต่เขาหลงเสน่ห์คุณ พระศิวะ เขาเป็นคนที่มีพลังจิตที่เข้มแข็งกล้าแกร่ง ต่อสู้ฝ่าฟันมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีความเป็นผู้นำในหน้าที่การงานทำงานที่ละเอียดซับซ้อนได้เนื้องานเขาต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆพร้อมจะผิดพลาดได้ตลอดเวลาในหน้าที่การงานแต่เขาก็เก่ง เอาชนะอุปสรรคด้วยความจิตใจที่เข้มแข็ง ท้าวทัตตรสอันนี้ท้าวทัตตรสฟุกเหตุการณ์คาดไม่ถึงมีโชคมีลาภออกจากอุปสรรคปัญหาได้ แล้วก็จะพบกับความสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วเนี่ยก็ย้ำซ้ำอันนี้ก็พระเกศมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อเขาทำดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือจะสำเร็จมีโชคลาภมากน้อยแล้วแต่ละคนละท่านที่เขาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค บนเส้นทางชีวิตไม่ว่าการงานการเงินที่เขาปรารถนาร้องขอเขาจะสมหวัง ท้าววิรุฬหก ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาเองมีความเป็นผู้นำเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้ เหน็ดเหนื่อยกว่าจะสำเร็จสมหวังกว่าจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ความรัก ในชีวิตเขา เขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข รักที่เป็นตัวของตัวคุณเอง ก็จะสมหวังที่ปรารถนาในความสุขสมหวังสมปรารถนา เรื่องความรัก ในที่สุดก็สมหวัง แต่ต้องรอคอยค่อยใจเย็นๆด้วยสติปัญญาความสามารถของเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ไปสรุปท้าววิรุฬหก ด้วยสติปัญญาความสามารถเพียงแต่ความสำเร็จนี้ต้องค่อยๆแก้ไขใจเย็นๆ สมหวัง นี่ก็สมหวังดูรวมๆแล้วชีวิตเขาตอนนี้มีโชคมีลาภเหตุการณ์ขึ้นฟุกเข้ามา มีความเป็นผู้นำมีความโดดเด่นสำเร็จสมหวังเมื่อเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันแล้วย้ำซ้ำสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ด้วยตัวเขาเองจะทุกข์จะสุขจะดีจะร้ายผิดหวังเสียใจด้วยตัวเขาคิดตัดสินใจ และเขาก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง กล้าแกร่งรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมีความอดทน บรรลุสมหวังว่าการงานการเงิน แล้วความรักดูจะยากดูจะทุกข์ไกลห่าง ผิดหวัง แล้วก็ดูนิ่งๆ แต่เขาก็จะสมหวังดูพลังงานชีวิตเขา ใต้สำรับ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ชีวิตที่ ชัยชนะยังอยู่ในความอ่อนไหวของชะตากรรมเขา สำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาอะสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามทั้งการงานการเงินชีวิตเขาอะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่ก็ยังมีความอ่อนไหวกับชะตากรรม เพราะทุกอย่างยังไม่มีเหตุผลเกิดขึ้นกับชีวิตเขา เปลี่ยนแปลงได้ว่าดีว่าร้าย ให้คุณให้โทษยังไม่มีเหตุผล ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่เขาปรารถนาได้แต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งกล้าแกร่งแล้วก็เอาชนะอุปสรรคสำเร็จสมหวังแบบฟุกๆคาดไม่ถึง แต่จะมากน้อยย้ำซ้ำด้วยความสามารถของแต่ละคนละท่านที่อดทนฝ่าฟันอุปสรรค แล้วสมปรารถนาในสิ่งที่เขาเรียกร้องอ้อนวอนร้องขอ ดูนิ่งดูไกลดูห่างดูยากแต่ก็จะเป็นไปได้ ความรักที่แตกต่างที่ไกลที่ห่างที่ทุกข์ก็จะเป็นคู่กันได้ เป็นคู่กัน เพราะว่าตัวเขาเองนิ่ง อดทน อดทนจนกว่าจะสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสำเร็จสมหวังอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าการงานการเงินความรักมั่นคง สมหวัง สถานการณ์ชีวิตเขาตัวเขา แล้วเขาจะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขอะ รักที่เป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วนำความสุขความสำเร็จสมหวัง แบบคาดไม่ถึงแบบฟุกๆรักแบบคาดไม่ถึงเข้ามาหาคุณแบบคาดไม่ถึง เรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไรกับความรักนี้ คิดอย่างไรกับคุณ คุณเป็นคนที่ดีกว่าเขา เขาว่าคุณดีกว่าเขา เขาจะเชื่อมต่อหัวใจกับคุณ เขาบอกว่าฉันต้องการแก้ไขและเชื่อมต่อหัวใจของเรา ระหว่างคุณกับเขา และซ่อมแซม ที่ไม่เข้าใจกัน แล้วเชื่อมต่อหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณกับเขาแตกต่างกัน คุณดีกว่าเขา มีเรื่องอื่นที่ขัดขวางระหว่างคุณกับเขา เรื่องอื่นบุคคลอื่น เรื่องอื่นๆเข้ามาขัดขวาง ในตอนนี้ แต่เขาจะเชื่อมต่อหัวใจกับคุณ ปรับความเข้าใจแก้ไขอุปสรรคปัญหา คุณกับเขาแตกต่างกัน ย้ำซ้ำว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน เขาอยากเป็นคู่กับคุณ ถึงแตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ คุณให้ความรักเขา เขาให้ความรัก แบ่งปัน ตอบแทนซึ่งกันและกัน เขาจะตอบแทนคุณ คุณดีกับเขา ให้คุณมีความสุข แล้วต่อมา เรายังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขและหารือกัน เขาอยากพูดคุยแก้ไข เพราะยังมีเรื่องอื่นสิ่งอื่นขัดขวางระหว่างคุณกับเขา เขากำลังพยายามที่จะก้าวต่อไป บทใหม่ เริ่มต้นใหม่ แสงสว่าง มุ่งมั่น ตั้งใจ เขารักคุณ จะเข้ามารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณที่เป็นคุณ นำความสุขความสำเร็จสมหวังมาให้คุณ ให้คุณมีความสุข แบบคาดไม่ถึง เขาคิดอย่างไรอีก จะทำอย่างไร คิดอย่างไร อยากบอกอะไรคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณ ฉันกำลังดำเนินการ ดำเนินชีวิตนะ เขากำลังต่อสู้เดินแก้ไขอุปสรรคปัญหาดำเนินต่อไป กำลังดำเนินการ กำลังคิด ได้โปรดอย่าเกลียดฉัน คุณไม่สมควรได้รับสิ่งที่ไม่ดี ได้โปรดอย่าเกลียดเขา เพราะเหมือนเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ เขาขอร้อง ฉันหวังว่าคุณจะรักเขา มันที่เขารักคุณ เขาหวัง โปรดเข้าใจว่าฉันต้องการพื้นที่ในตอนนี้ แล้วขอร้องให้คุณเข้าใจเขาด้วยนะ มันเขาอ้อนวอนร้องขอโปรดเข้าใจ โปรดรักเขา รอเขา แล้วเขาหวังว่าคุณจะรักเขา ได้สำหรับ ไม่มีใครอีกแล้วที่เขาจะคิดถึงทั้งวัน ก็มีแต่คุณคิดถึงคุณ ไม่มีใครที่เขาจะคิดถึงคุณถึงได้ทั้งวันเหมือนคุณ เหมือนเขาคิดถึงคุณ แล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไรอีก ถนอมรัก เขาจะดูแลหัวใจคุณอย่างดีนะเขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็จะรักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ เยียวยาหัวใจฟื้นฟู ตอนนี้เขากำลังเยียวยาหัวใจฟื้นฟูหัวใจเขา เขาอยากให้คุณดูแลหัวใจเขา ปมอดีตนะ เขาเจ็บในเรื่องราวอดีต ในอดีตของเขาเอง หรือไม่อดีตที่เขาเคยทำร้ายคุณเหมือนเขาบอกอะ โปรดให้อภัยเขา โปรดรอเขา โปรดรักเขา เขาหวังว่าคุณจะเป็นคู่ กลัวคุณหลุดลอยไป เขาจะเสียใจมาก ถ้าคุณไปจากเขา ถ้าเขาไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ การหลุดลอย แล้วใต้สำรับเขาอึดอัด ยังมีข้อจำกัดในตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ ยังต้องแก้ไข เหมือนซ้ำย้ำเนี่ย คำแนะนำ เขากำลังคิดหาทางออก กำลังแก้ไข ด้วยเรื่องราวชีวิตของเขาเอง หรือระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขากำลังแก้ไข ยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ด้วยสถานการณ์เรื่องราวของชีวิตเขา ที่เขาต้องแก้ไขก่อน